แล้วแต่ขึ้นอยู่อยู่ตามกรณีการใช้งานนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกต้องต้องสำคัญก็คือต้องเลือกที่รุ่นความยาวเท่าเดิมเท่ากันนะครับเพราะจะได้ไม่เสีย
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ทำเกี่ยวกับนาฬิกาแขวนผนังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผมจะ อันนี้ผมจะ แนะนำวิธีเปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่องตัวตัวเครื่องด้านในนะครับ นี่ฮะ เป็นในนาฬิกาแขวนผนังสวยๆอย่างนี้นะครับ จะมีวิธีเปลี่ยนแล้วก็วิธีเลือกเครื่องที่จะมาเปลี่ยนนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใด มีเครื่องหรือหาเครื่องมาเปลี่ยนอยากจะทำเองนะครับต้องลองดูวิธีนะครับ ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดน็อตข้างหลังก่อนนะครับ โดยปกติแล้วถ้ามีมีกระจกแบบนี้จะต้องมีตัวครอบกระจกนะครับ เราต้องถอด เอาออกจากตัวกระจกก่อนนะครับ เผื่อมีนาฬิกาแขวนที่บ้านแล้วเราอยากจะลองทำ เปลี่ยนเองนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้จะถอด ฝาครอบมาเลยครับ ตัวนี้ตัว งานไม้นะครับ เป็นพวงมาลัยปัดมือนะครับ อย่างนี้ก็จะมีตัวล็อก เห็นไหมครับเพื่อนตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีตัวล็อก ล็อก หน้าปัดล็อกล็อกกระจกข้างในตัวนี้ฮะตัวขอบล็อกเนี่ยเราจะต้องปลด เอากระจกออกก่อนนะครับ ระวังระวังหน้าปัดระวังกระจกโดน ขอบอาจจะแตกเป็นรอยได้นะครับนี่นี่ต้องมีเขี้ยวเขี้ยวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ดันครับดันขึ้น มีตัวล็อกสี่มุมนะครับ นี่ฮะแค่นี้ก็กระจกก็จะหลุดมาแล้วครับ ระวังเราเก็บกระจกไว้ที่ในที่ปลอดภัยครับ ต่อไปเราก็จะเอาเข็มออกนะครับ เดี๋ยวถอดตัวเครื่องตัวนี้ออกก่อน แล้วผมจะแนะนำวิธีตัวเลือกเลือกเครื่องที่จะมาใส่ตัวต้องเอาตัวให้เท่าเดิมนะครับ เท่ากันกับเครื่องเก่า เครื่องที่อยู่ติดมาเนี่ยต้องต้องเป็นเครื่องรุ่น ความหนาเท่ากันนะครับ ถ้าความหนาหนาหนาเกินไปมันก็จะตัวเข็มก็จะจะมาติดกระจก ได้นะครับ ถ้าบางเกินไปก็ติดเครื่องแล้วมันก็จะจมลงไปแล้วเข็มก็จะเดินไม่สะดวกว่าจะติดตัวหน้าปัดนะครับ เราต้องเลือกเครื่องที่เป็นรุ่นเดียวรุ่นเดิมนะครับ หาผ้ารองนะครับ จับเข็มออกนะครับ เราก็ต้องเอาเข็มออกก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวหมุนนะครับตัวน็อต โอ้นี่ ตรงนี้ออกมาแล้วครับ ส่วนเครื่องที่ผมจะมาเปลี่ยนก็คือ นี่ครับ ใช้เครื่องแล้วเราใช้ไปนานๆบางเครื่องบางแรงเสียแล้วก็ถ้าเราเรา ไม่อยากซ่อมเราก็เปลี่ยนใหม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ฮะ ความหนาใช้สังเกตความหนาที่แกนแกนนะครับ นี่จะเป็นตัวล็อก นี่ครับมันจะต้องต้องยาวเท่ากันนะครับความของความยาวที่โผล่ขึ้นมาก็มีนะครับต้องยาวเท่ากันนะครับ ส่วนครอบเครื่องส่วนใหญ่ก็จะทำมันก็จะเท่ากันหมดทุกทุกรุ่นเลยนะครับ แกนแกนตัวเนี้ยแกนเครื่องนี้นะครับมันจะมีอยู่มีไซส์ขนาดมีเล็กมีสั้นกว่านี้อีกแล้วก็นี่นี่นี่ตัวกลางแล้วมีตัวหนาที่ที่เป็นแบบแกนยาวกว่ามา มากมากกว่านี้ครับถ้าเป็นแกนยาวส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาที่ใช้กับนาฬิกาเปลือยนะครับที่เปลือยเปลือยผนังนาฬิกาเข็มที่เป็นโล้นไม่มีหน้ากระจกก็จะใช้ตัวแกนที่ยาวๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ออกมามาไกลๆหน้าปัดได้ครับ แล้วแต่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับการสะดวกการใช้งานนะครับ อันนี้เราก็จะเลือกต้องต้องสำคัญก็คือต้องเลือกที่รุ่นความยาวเท่าเดิมนะครับเท่ากันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ติดกระจก การประกอบประกอบเครื่องก็ ต้องดูนะครับว่าด้านด้านบนด้านล่างไหนครับ ตอนเราถอดเราก็สังเกตดูให้นิดนึงครับ ด้านสิบสองนาฬิกาด้านหกนาฬิกาอยู่ด้านไหน อันนี้เป็นสิบสองนาฬิกา นี้เราก็จะใส่ตัวล็อกนะครับ น่าจะใส่ตัวแหวนด้วยนะครับ ล็อกนี้ใช้ตัวล็อกเดิมนะครับเพราะว่าสีสีสีแหวนก็จะได้เป็น สีเหมือนหน้าปัดเดิมนะครับ อือฮึ นี่เราก็จะขันให้แน่นพอประมาณนะครับ แค่แค่พอตึงมือพอนะครับ นะครับเพื่อนตอนเรามาแล้วก็ใส่เข็มนะครับ เข็มเดิมจะได้ไหมโอ้เข็มเดิมได้นะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับบางเข็มบางรุ่นมันจะไม่ไม่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับไม่ตรงกันนะครับถ้าเราต้องลองเข็มเก่ากับเข็มใหม่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเข็มนะครับถ้ามันใส่กันไม่ได้นะครับความกว้างของแต่ละรุ่นมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเราซื้อมาแล้วไม่ตรงรุ่นเราก็ต้องหาตัวเข็มเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราซื้อมาแล้วใช้พอดีก็ใช้อันเดิมได้ครับ ใส่ตรง สิบสองนาฬิกาก่อนนะครับ แล้วก็เข็มนาทีก็ใส่ สิบสองนาฬิกา พอเราใส่แล้วก็จะต้องพยายามหมุนหมุนดูให้ว่าให้มัน เรียบร้อยไหมนะครับ อยู่ไหม แล้วก็ตามด้วยเข็มวินะครับ ใส่ให้ตรงกันเลยหมดเลยก็ได้ครับ นี่ฮะ เราก็จะใส่ถ่านทดลองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ตัวตัว ประกอบเครื่องเข้าไปได้แล้วครับ นี่คือเครื่องใหม่ เครื่องนี่ครับ ต่อไปเราก็จะปิดฝาครอบ ก่อนปิดแล้วก็จะทำความสะอาดเผื่อมีคราบ มือคราบฝุ่นติด หน้าปัดนะครับ เวลาเราใส่ไปแล้วมันจะสกปรกดูไม่สวยนะครับ ต้องต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ กระจกนี้ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ อืมใส่แล้วก็จะประกอบกระจกกลับคืนนะครับ ต้องดูตัวเขี้ยวนะครับ นี่เขี้ยว เขี้ยวล็อกให้ตรง วางกระจกลงไปก่อนนะครับ แล้วก็วาง ตัวล็อกนะครับ นี่ครับ ต้องลงสีด้านพร้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะกดตัวล็อก กดบานพับลงครับ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่แล้วครับ มันมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ต้องกดให้ล็อกกระจก อันนี้ก็ ไม่หลุดแล้วครับเพื่อน ล็อกทั้งสี่มุมนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เดินแล้วครับสวยงาม แล้วเราก็ประกอบกลับคืนครับแค่นี้เองครับวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับเผื่อเพื่อนๆซื้อเครื่องมาแล้วอยากเปลี่ยนทดลองเปลี่ยน เองนะครับ ก็สามารถทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ และหลักการวิธีเลือกเครื่องมาเปลี่ยนด้วยนะครับจะซื้อจะซื้อจะอะไรมาเดี๋ยวซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับต้องดูสังเกตจะให้ดีต้องถอดจากถอดตัวเดิมก่อนแล้วไปหาไปเลือกซื้อแล้วก็วัดเทียบดูนะครับว่าพอเท่ากันไหมทางที่ดีเราก็จะถอดตัวรุ่นตัวเก่าออกก่อนแล้วก็เอาตัวเก่าไปหาซื้อนะครับตัวที่เท่าเดิมนะเท่ากันนะครับ ถ้าถ้าจะคิดว่าจะเปลี่ยนเองนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเองก็มาที่ร้านก็ไม่ยากครับเท่านั้นเอง ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับ